มันจริงไหมที่ว่าบิวเคย
จริง
เมายาแล้วก็ไปเห็นควายแล้วจัดควาย <laughs> นี่เรื่องนี้จริงไหม
เมากาว
อ่า
เออ อันนี้ก็เป็น อันนั้นเด้อแต่ก่อนแหละเด้อเป็นดมกาวกับหมู่ครับผมแล้วที่นี่ก็เลย เกิดความมึนเมาขึ้นมาครับผมแล้วก็เป็นสมองเบลอๆจักหน่อยนะครับผมก็เลยหลับตาดมนะครับมืนตาขึ้นอีกเทื่อนึงว่าเป็นนางฟ้าครับ
อ่า <laughs> นางฟ้าที่เห็นตอนน้ำเมากาวนี่จริงๆนั่นคือควาย
<laughs> คือกล้วยครับผม
เราเฮ็ดจังไดต่อครับ
ก็เลยชวนหมู่ครับผมไปนำกันประมาณ
อ่า
3-4 คนนะครับผมก็เลยให้
อ่า
ซุมหนึ่งจับควายไว้นะครับ
อ่า
ก็เลยสิล่อเสียบไปแล้วครับผมแต่ว่า
อ่า อ่า
บ่ทันเสียบนะครับผมเอามือไปจับแล้วควายแล่นหนีนะ
อ่า อ่า
พวกผมก็เลย เทิงกางเกงกับบ่มีครับก็เลยแล่นนำควายนะครับผม
อ่า อ่า โอ้โห พิธีกรรักพิธีกรรัก
เอ้าคุณคือใครอ่ะ ทำไมมีหนวดด้วย
อืมอ่า
ไม่โกนแล้วหนวดอ่ะ
อ่า
พอดีว่าเดินทางเยอะ
เออเขาเป็น
ก็เลยมาช้านิดนึงอ่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
อ่า ครับผมยินดีต้อนรับพี่สอกลับมาสู่รายการไทบ้านTalk คร
ครับผั
บ
ม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผมเว้าต่อนะครับผมตอนนั้นเมาเก่าเห็นควายเป็นนางฟ้าแล้วให้หมูจูงแล้วเฮ็ดจังไดต่อ
จับควายครับผม
จับควาย
จับควายแล้ว มันสะเดิดครับ
มันจะเดิน
แล้วก็แล่นหนีครับ
ควายแล่นหนี
ควายแล่นหนีครับผม
เอาสรุปได้ควายบ่
บ่ได้ครับ
บ่ได้
ก็เลยแล่นไหลครับ
ก็คือได้ผ่านช่วงวัยนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เฮาย้อนกลับไปในจักหน่อยที่ว่าตำรวจมาล่อซื้อเป็นหยังจังไปเฮ็ดอีหยังจังซั่นมันเกิดเหตุการณ์หยังขึ้น
เกิดจากการที่วัยรุ่นนำบ้านผมบ่มีเงิน
อ่า
เป็นคนที่ เกเรนะครับผมแล้วก็บ่มีเงินแล้วก็ช่วงนั้นก็สิเป็นวัยอยากลองอยากรู้
อืม
ช่วงนั้นผมอายุเท่าไหร่45มั้งครับตอนผมเป็นเด็ก <laughs> ตอนเป็นมา
45 โอ้แบบใหญ่ใหญ่แก่แล้วย้อนหลังมาเนาะ
แม่นครับผม
โอเคครับผมจังไดต่อบัด
มันก็ คนบ้านนอกเนาะมันเห็นเงินหลายอ่ะ
อืม
เขาก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเงินมันหลายอ่ะ
อืม
ใส่จุดๆนั้นคือเงินหลายแล้วก็ เฮ็ดให้เรา ตัดสินใจในทางที่ผิด
อืม
ผมก็เลย ถูกล่อซื้อครับ
อืม
ด้วยคนที่ถูกจับไปแล้วแล้วก็ ล่อซื้อปุ๊บ ผมก็ เขาก็มาล่อซื้อผมอีกเทื่อนึง
อืม
ผมก็ได้ยินเสียงเปิดประตูแหละเปิดประตูเอ๊ะออกมาผมก็เลยรู้พอดีแล้วผมก็เลย
อ่า
เทื่อนึง
โอ้โห
แล้ว
เลิกวันจังหวะนั้นแบบว่าก็กินข้าวอิ่มไง
ครับผม
เลิกวันจังไดต่อบัด
ว่าแม่นเว้าเรื่องจริงหรือเรื่องเล่นเนี่ยเรื่องแต่งมาแม่นน่ะ
นี่บ่รู้จักประวัติ
อ๋อ
บ่รู้จัก
บ่ฮู้แล้วเนาะไผสิฮู้
เรื่องจริงเรื่องจริง
บิวบงบิวบอง
ตำรวจล่อซื้อบาดนี้เขาก็สิจังไดก็เพราะตำรวจล่อซื้อ
โดดออกหน้าต่าง
อืม เนี่ย
อ้าวคือบ่ออกทางประตู
เขาก็อยู่ประตูสิไปว่าไปหยัง
อ๋อโอเค
เขาก็อยู่ทางประตูแหมที่ว่าไปประตูเฮ็ดหยังให้ถามเนี่ย
เนาะ ก็ตึกจับตัว
ผมก็เลยหนี
อืม
แล่นเข้าป่าอ้อย
อ่า
พอได้แล่นเข้าป่าอ้อยแล้วที่นี่ เสื้อผ้าบ่ใส่มีแต่บ็อกเซอร์
อืม
แล่นเขาก็เลือดบาดเบิดเต็มตัวเบิดมีแต่เลือดมีแต่หยัง
อืม
แล้วก็หนีเข้าขอนแก่น
อืม ก็
ตั้งตัวใหม่
อืม
ใช้ชีวิตใหม่ ก็เลย ได้ไปพ้อหมู่
อืม
ที่ดีในขอนแก่นเขาก็แนะนำ
อ่า อืม
จุดยาหม้องใหม่
เอาเว้ย
แต่มันดีกว่าเขาเพราะว่ามันปลอดภัยขึ้น มันเข้าสู่เมืองเลยเด้
เออ
เมื่อกี้อยู่ชานเมือง
เออ
แต่นี้
หยอกหยอกหยอกบ่มีบ่มี
ขยับมา
อดีตอดีตครับผม
อดีตอดีตอ่ะ
อย่าซ้ำเติมผม จงให้กำลังใจผมอย่าซ้ำเติมผม
อ่า
นะครับ